สวัสดีครับอู่สวัสดิ์โช๊คอัพจังหวัดสระแก้วครับ อำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้ววันนี้เรามาผ่า อัดน้ำมันกึ่งแก๊ส โตโยต้ายาริส เวลานั่งหลายคนแล้วสีซุ้มครับอันนี้เรา ตัดต่อเกลียวใหม่เปลี่ยนซีลใหม่เรียบร้อยครับ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ครับ ล้างพ่นสีให้เรียบร้อยครับ แก้อาการสีซุ้มหรือนั่งหลายคนไม่ได้ วันนี้เรามาแก้โตโยต้ายาริส นั่งหลายคนแล้วสีซุ้มครับใส่ขอบ17มา จากของเดิมครับไม่เป็นไรแต่พอใส่ล้อแล้วสีซุ้มครับ ทำให้ยางเสียเป็นรอย ทำการอัดน้ำมันกึ่งแก๊สใหม่ แก้ได้ทุกอาการครับ ลองมากดดูความหนืด มันก็จะลงช้าขึ้นช้าหน่อยครับ เนี่ยครับ น้ำมันกึ่งแก๊ส หนึบกว่าเดิมครับดีกว่าซื้อใหม่ แต่ราคาถูกกว่าประหยัดกว่าครับ มากดครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้ครับผม 083-157-2655 อู่สวัสดิ์โช๊คอัพอำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้ว โอเคครับผม